ตอนที่ห้าสิบเจ็ด
ได้ ทักษะวิญญาณที่หนึ่งเสริมพลังทักษะวิญญาณเสริมพลังสามารถเพิ่มพลังวิญญาณได้หนึ่งในสี่ส่วน
ทักษะวิญญาณที่หนึ่งพัฒนาการ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พลังวิญญาณของเขายังเพิ่มขึ้นอยู่
ทักษะวิญญาณที่สองหลอมรวม
ล้อมรวมสามารถเสริมพลังพื้นฐานของทักษะแรกให้เพิ่มขึ้นอีกสองส่วนและพลังโดยรวมเพิ่มขึ้นอีกครึ่งหนึ่ง
เจ้าหนูนี่เคลื่อนไหวได้ดีใช้ได้ ทักษะวิญญาณที่สาม บ่อเกิดแห่งพลัง
คราวนี้พลังของเขาเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าตัวเต็มๆ ทรงพลังมาก
ยังจะหลบได้อีกงั้นข้าจะเพิ่มพลังจนเจ้าหนีไปไหนไม่ได้เลยทักษะวิญญาณที่สี่สั่นสะเทือน
พี่คะ
ฮะ พวกเจ้าดูนั่น ดิ่งพระสุธา
หน้าไม้จูเก๋อระวังให้ดีล่ะ
เพิ่มพลังสามเท่าทักษะวิญญาณที่สี่สั่นสะเทือน เฮ้ เฮ้เฮ้ อ๋อ เจ้าใช้พิษอย่างนั้นเหรอ
พิษพิษเป็นเพียงส่วนหนึ่งในความสามารถของข้า เจ้าอยากจะสู้ต่ออีกไหม
เจ้า
ท่านพ่อ
นี่ถังซานข้าจะจัดการเจ้า
เคลื่อนไหวดังเงาพราย
เออเฮ้ย เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย
ไท่หลงถ้าเจ้าไม่อยากให้พ่อเจ้าตายก็หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเขาไม่รอดแน่
สุดยอดเลยนะเนี่ย
เหนือชั้นจริงๆไม่น่าเชื่อ
เก่งจริงๆเลย
ข้าดูดพิษกลับคืนแล้วช่วงสองสามวันนี้พ่อเจ้าคงจะอ่อนแรง กลับไปแล้วให้พักผ่อนสามวัน ห้ามโมโห ห้ามใช้พลังวิญญาณ มันจะฟื้นฟูกลับมาได้เอง แล้วก็หลุมยักษ์นี่พ่อเจ้าเป็นคนทำ ก็แก้ไขกันเองแล้วกัน
เอาเอา
พี่คะรอข้าด้วย
ไปไวมาไว
<laughs>
โอ้ เฮ้ย
ไปเถอะ หมดเรื่องละ
ไป
คนเขาอุตส่าห์กลับมาทั้งทีท่านพ่อกลับไม่อยู่ท่านปู่กูโถท่านว่าท่านพ่อตั้งใจหลบหน้าข้าหรือเปล่า
องค์หญิงน้อยของข้าอย่าเพิ่งโกรธเลย พ่อของเจ้าคงใกล้จะกลับมาแล้วล่ะ
ข้าไม่สนหรอกยังไงท่านพ่อกลับมา ต้องมอบของดีๆให้ข้าอยู่แล้วท่านปู่กูโถต้องช่วยข้าพูดด้วยนะ
ได้ข่าวว่าแม่มดน้อยของเรากลับมาแล้วรีบมาให้พ่อดูหน่อยสิ
ฮะ
ยายหนูทำไมหันหลังให้พ่อล่ะเกือบหนึ่งปีแล้วสินะพ่อคิดถึงเจ้ามากเลย
แบ้คิดถึงข้าเหรอทำเป็นพูดพ่อไม่อยากให้ข้าอยู่บ้านใจจะขาด ฮะ
มานี่ยายหนูมาให้พ่อกอดที
ท่านปู่เจียนเจียนข้าคิดถึงท่านจะแย่อยู่แล้ว
เด็กดีที่รักของปู่ เจ้ากลับมาสักที ปู่เองก็คิดถึงเจ้าคิดถึงจะแย่อยู่แล้ว
จริงเหรอคะ
จริงสิจะโกหกทำไม ไม่เชื่อลองถามปู่กูโถดูก็ได้
แต่ว่าเมื่อกี้ปู่กูโถบอกข้าว่าเขาคิดถึงข้ามากกว่าท่านอีกนะคะ
เออเออเออเขาพูดเหลวไหลก็เห็นอยู่ว่าข้าคิดถึงเจ้ามากกว่านิดหน่อย
เจ้าสิพูดเหลวไหล
ไม่พอใจด้วยไงไปสิไปหาที่โดนกันตัวต่อตัว
เอาละเอาละ ท่านอาเจียนท่านอากู พวกท่านสู้กันมาทั้งชีวิตแล้ว หลงหลงเพิ่งจะกลับมาวันนี้ก็พอแค่นี้เถอะนะ
ลุงไส้กรอกยักษ์ ไม่อยู่หออีกแล้วเหรอ ถึงแม้ร่างกายจะผ่านการฝึกฝนท่ามกลางทาราสองคู่ ต้องปรับสภาพจากดอกน้ำแข็งทมิฬแปดแฉกและเพลิงอัคนี แต่พลังแตกต่างถึงยี่สิบเอ็ดระดับ มันทดแทนได้ยากจริงๆ แต่ว่าการต่อสู้วันนี้ทำให้ข้ามั่นใจได้เรื่องหนึ่ง ความสามารถอีกอย่างของกระดูกวิญญาณขาแมงมุม กลืนกิน กระดูกขาแมงมุมสามารถดูดกลืนพลังฝ่ายตรงข้ามได้หลังจากดูดกลืนแล้วสามารถคงสภาพไว้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
พี่เป็นอะไรคะ
ไม่เป็นอะไรแค่ผลกระทบนิดหน่อยนะ
ฮะ ไม่เป็นอะไรได้ยังไงไทนวลน่ะเป็นถึงราชาวิญญาณพี่ต่อสู้กับระดับราชาวิญญาณเลยนะแถมชนะอีก เฮ้ยครอบครัวเจ้าไทหลงนั่นให้ท้ายกันจริงๆพี่ รอบนี้พี่อัดพ่อของเจ้าไทหลงน่วมไปแล้ว อู่เขาจะออกมาจริงๆหรือเปล่า ฮะ เฮ้ยเจ้าลุงไส้กรอกยักษ์ก็ไม่รู้ว่าไปไหนอีกแล้ว ทุกครั้งที่ต้องการตัวก็ไม่อยู่เลยสักครั้ง
เจ้าอู่เจ้ากลับไปพักผ่อนเถอะข้าจะทำสมาธิสักหน่อยเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวด
ไม่ข้าไม่ไป ข้าจะอยู่คุ้มกันที่นี่ถ้ามีคนมาหาเรื่องพี่อีกจะทำยังไง พี่ทำสมาธิเถอะ ข้าจะคอยดูให้เอง
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
ข้ามีวิธีพิสูจน์ว่าสองท่านใครคิดถึงข้ามากกว่า
หลงหลงอย่าพูดเหลวไหล
เด้ คนเขาอุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลท่านพ่อกลับไม่อยู่บ้านสู้ท่านปู่ทั้งสองท่านก็ไม่ได้ท่านปู่ทั้งสองเอาแบบนี้แล้วกันพวกท่านให้ของขวัญข้าคนละหนึ่งชิ้นหลงหลงชอบของขวัญของใครมากกว่าก็ถือว่าคนนั้นคิดถึงข้ามากกว่าอีกคน
อ๋อ
เอาละหลงหลงมานี่เลยเข้าให้พ่อดูหน่อย ใครพ่อพ่อไปคิดถึงเจ้า พ่อเตรียมของขวัญไว้ให้เจ้าแล้ว
ของขวัญเหรอ <laughs> อะไรคะ
เคลื่อนไหวร่างกายรวดเร็วมาก
เคลื่อนไหวร่างกายเร็วมาก
หลงหลงพลังของเจ้าอยู่ระดับที่เท่าไหร่แล้ว
ท่านพ่อข้าน่ะพื้นฐานธรรมดาหนึ่งปีมานี้ถึงจะขยันหมั่นเพียรแต่ก็เพิ่งจะเพิ่มมาแค่สิบระดับค่ะ
ฮะสิบระดับ ถ้างั้นเจ้าก็ต้องขยันขึ้นอีกว่าไงเนาะสิบระดับอย่างนั้นเหรอ
อื ใช่แล้วตอนข้าไปเพิ่งจะระดับยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ระดับสามสิบเจ็ดแล้ว
สามสิบเจ็ดเหรอหลงหลง เจ้าอย่าโกหกพ่อ
ท่านพ่อไม่เชื่อข้าสินะ ถึงข้าจะมีดอกทิวลิปฉี่หลัวที่พี่ซานมอบให้เป็นตัวช่วยแต่ว่าข้าเองก็ขยันฝึกฝนเช่นกัน
ดอกทิวลิปฉี่หลัวงั้นเหรอ
อืม ครึ่งเดือนก่อน พี่ซานให้สมุนไพรสุดมหัศจรรย์กับข้าด้วยพลังของมันภายในหนึ่งวันพลังของข้าก็เพิ่มขึ้นมาหกระดับ
หนึ่งวันหกระดับเหรอ
ฮะ สมุนไพรชั้นยอดระดับไหนกันเนี่ย
เฮ้ย บางทีอาจมีเพียงแค่เจ้าเฒ่าพิษหนูกูป๋อเท่านั้นที่รู้ ไม่ได้การหวังจื้อ เราจำเป็นต้องตรวจร่างกายของหลงหลงกันหน่อยแล้ว เผื่อว่าพลังวิญญาณที่เพิ่มขึ้นต้องแลกด้วยพลังชีวิตขึ้นมาแล้วก็ แย่นะ
ท่านปู่กูโถท่านพ่อพวกท่านอย่าเครียดไปพี่ซานบอกว่าดอกทิวลิปฉี่หลัวเป็นของระดับเทพไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายหรอกไม่เชื่อก็ดูสิ เจ็ดสมบัติเปิดออกพร้อมเครื่องแก้ว เก้าชั้นเก้าสีหอแก้วเก้าสมบัติ เก้าชั้นเก้าสีหอแก้วเก้าสมบัติ
หอแก้วเก้าสมบัติเหรอ
เออ เพลงยังมาเศร้าอีก
พี่คานหนูท่านพ่อรู้สึกดีขึ้นหรือยัง
ลูกพ่อเจ้าแพ้น่ะไม่ใช่เรื่องผิดแม้แต่พ่อยังโดนมาสักขนาดนี้มีหน้าจะถึงเอาชนะเขาไม่ได้ประวัติของเจ้าหมอนั่นเจ้าพอจะรู้หรือเปล่า
เขาเพิ่งจะมาเข้าเรียนวันแรกเน่ะข้า ข้าเห็นเขานั่งข้างๆเสี่ยวอู่ก็เลยอยากท้าดวลตัวต่อตัวถ้าก็รู้ว่าข้าชอบเสี่ยวอู่มาก
ดูเจ้าเขาสิ ทำไมถึงเหมือนกับข้าสมัยก่อนไม่มีผิดเลย
เออ ท่านพ่อเองก็
ไม่
อุ๊ย
ทำไมถึงได้กระจอกขนาดนี้เนาะเอาชนะไม่ได้แม้กระทั่งคนที่อายุน้อยกว่า
โอ้ แต่ว่า พ่อเองก็เอาชนะถังซานไม่ได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
หน่อยย้อน
เออ
ไอ้เด็กนี่อ่อนนะใช่ไหม
เฮ้ยโอ้ เออเปล่าเปล่าเปล่าเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะหมายถึงเจ้าถังซานนั้นมันเก่งกาจจริงๆเก่งเกินเหตุ หรือว่า มันจะเป็นคนของเจ็ดสำนักใหญ่
กลับบ้านแล้วค่อยว่ากัน เท่าที่ข้าจำได้ ไม่มีสำนักไหนที่มีย่าเงินครามเป็นวิญญาณยุทธกลับไปถามปู่เจ้าดู เขาอาจจะรู้ก็ได้
ท่านปู่เหรอไม่ต้องแล้วดีกว่านะเราขายขี้หน้ากันขนาดนี้แล้วถ้าปู่รู้อีกแล้วก็เขาต้องจัดการพวกเราอย่างเลือดเย็นแง่ๆเลย อีกอย่างนะถ้าเกิดท่านปู่ไม่พอใจไปโรงเรียนเหมือนท่านพ่อขึ้นมาอีกโอ้ย
ทำไมเจ้าขัดข้องอะไร
เปล่าครับเปล่า เออท่านพ่อท่านพ่อ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโนเลยเอาไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่เองโอ้ยโอ้ย ต่อ โอ้ยมาอีกแล้วโอ้ย
หอแก้วเจ็ดสมบัติ ถึงจะเป็นวิญญาณยุทธสายช่วยเหลือที่แข็งแกร่งแต่ก็มีจุดบกพร่องที่ยากจะทดแทนมันสามารถเก็บวงแหวนได้เพียงเจ็ดวง ถึงแม้ในตำนานของสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติจะเคยมีข่าวลือเรื่องหอแก้วเก้าสมบัติ แต่วันนี้ได้เห็นกับตาก็ยังยากที่จะเชื่อได้
ท่านพ่อท่านปู่กู่โถท่านปู่เจี้ยนคราวนี้เชื่อกันแล้วสินะ อืม
หลงหลง พี่ซานที่เจ้าว่า เป็นใครกันนะ
ท่านพ่อถามอะไรเยอะแยะขนาดนี้ของขวัญข้าล่ะ
<laughs> ของที่ข้าซื้อจากสนามประมูลวันนี้
ฮะ
ถึงแม้อานุภาพอาวุธสองชิ้นนี้ไม่ได้มีมากมายแต่ก็มีประโยชน์ในการป้องกันตัวแน่นอน
เงาปรสิตสังหารปลอกแขนธนูไร้เสียงท่านพ่อทำไมท่านถึงมีอาวุธลับของพี่ซานได้ล่ะ
พี่ซานของเจ้าเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ เขานี่เอง
ดูสิเหมือนกันเลย ข้ามีอาวุธที่มีอานุภาพมากกว่านี้อ่ะจริงด้วยกลับมาครั้งนี้ข้าอยากจะถามท่านอาวุธลับพวกนี้ติดเอาไว้บนร่างกายของคนในตระกูลโดยตรงได้หรือไม่ ถ้าใช้ให้ดีแล้วก็อานุภาพสูงมากเลยล่ะ
ข้าอยากรู้มากจริงๆ พี่สารของเจ้าผู้นี้เป็นผู้มีพรสวรรค์แบบไหนกันนะ
พี่ซาน่ะเป็นแค่เพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของเราเท่านั้น เพื่อนร่วมชั้น
ถ้าเขาโดดเด่นถึงขนาดนั้นจริงๆบางทีอาจเหมาะมาเป็นคู่หมั้นของหลานสาวเราแล้วล่ะ
ฮะท่านปู่เจี้ยนอย่าพูดเหลวไหลพี่ซาน่ะมีคนในใจแล้ว ข้าเองก็ ข้าก็ เฮ้ย เออ เออเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า ข้าจะสาธิตวิธีใช้อาวุธลับให้พวกท่านดู